มาดูเรื่องราวของรัฐบาลฮ่องกงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เองกำลังฟื้นฟู แนวทางในการผลักดันนะครับให้ตัวเองนั้นกลายเป็นศูนย์กลางทางด้านสินทรัพย์ดิจิทัลอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ได้รับผลกระทบพอสมควรในช่วงที่ราคา cryptocurrency มีการปรับตัวลดลงนะครับ เราก็ต้องแข่งขันกับทางสิงคโปร์ด้วยนะครับในเรื่องการเป็นศูนย์กลางทางการเงินในระดับภูมิภาคครับ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะครับว่าตอนนี้เองรัฐบาลฮ่องกงจะมีการศึกษาบทเรียนจากการทรุดตัวของตลาดคริปโทซึ่งมีมูลค่า 2 ล้านล้านดอลลาร์จากการล้มละลายของบรรดาบริษัทคริปโทหลากหลายแห่งครับรวมถึง FTX นะครับ โดยบลูมเบิร์กเนี่ยระบุว่าฮ่องกงจะนำบทเรียนเหล่านี้มาใช้ในการปรับปรุงและก็สร้างกรอบการทำงานของคณะกรรมการกำกับดูแลชุดใหม่เพื่อที่จะปกป้องนักลงทุนแล้วก็สนับสนุนการเติบโตของอุตสาหกรรมคริปโทครับ ทั้งนี้แผนดังกล่าวนะครับเป็นส่วนหนึ่งความพยายามของฮ่องกงที่จะใช้เป็นใบเบิกทางในการทวงคืนตำแหน่งศูนย์กลางทางการเงินของเอเชียหลังจากได้รับผลกระทบอย่างหนักจากมาตรการคุมโควิด -19 และก็ความไม่สงบทางการเมืองครับที่เป็นเหตุให้เกิดภาวะสมองไหล Matrixport Technology นะครับซึ่งเป็นบริษัทปล่อยกู้คริปโทที่มีพนักงานกว่า 300 คนเป็นหนึ่งในบริษัทที่ตอนนี้กำลังศึกษาแนวทางการปฏิรูปอุตสาหกรรมคริปโทของฮ่องกงในขณะที่สิงคโปร์ซึ่งเป็นฐานธุรกิจของ Matrixport นั้นมีความกังวลเกี่ยวกับเหรียญคริปโทและก็มีแนวโน้มที่จะออกมาตรการแบนบริษัทปล่อยกู้คริปโทรายย่อยทั้งหมดครับ แหล่งข่าวที่เปิดเผยข้อมูลกับบลูมเบิร์กนะครับบอกว่า Matrixport ได้ทำการประเมินความเป็นไปได้ที่จะจัดตั้งธุรกิจในฮ่องกงแม้ว่าบริษัทกำลังรอคอยผลการอนุมัติใบอนุญาตในการทำธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลในบริษัทที่ฮ่องกงก็ตามครับ สำหรับแผนการฟื้นฟูอุตสาหกรรมคริปโทของฮ่องกงนะครับครอบคลุมถึงการออกใบอนุญาตให้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโทสำหรับผู้ที่ได้รับมอบหมายโดยจะซื้อขายนะครับมีผลตั้งแต่มิถุนายนนี้ครับและมีการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการอนุญาตให้มีการซื้อขายคริปโทของนักลงทุนรายย่อยด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมย่อโลกเศรษฐกิจนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดไลค์และกดแชร์และคุณจะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆจาก TNN ช่อง 16 ครับ